นี่คือซีรีส์ตอนเดียวจบตอนสั้นๆ ที่บางตอนอาจจะไม่ได้มีบทพูดเลยด้วยซ้ำ แต่มียอดคนดูมากถึง100 ล้านวิวทั่วโลก และมันก็ไม่ได้สร้างโดยสตูดิโอยักษ์ใหญ่เพียงเจ้าเดียว แต่เป็นการร่วมมือกันของหลายๆสตูดิโอจากหลากหลายประเทศ และคว้ารางวัลมาแล้วมากมายกับ Anthology ที่ทะลุเพดานการเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Love, Death, Robots ย้อนกลับไปเมื่อราวๆ 40 กว่าปี ก่อนที่ Love Death Robot จะเกิดขึ้น โลกได้รู้จักกับนิตยสารชื่อว่า
Métal Hurlant.
จากประเทศฝรั่งเศส เมตานเออร์ลองก่อตั้งโดยกลุ่มศิลปินชาวฝรั่งเศสนำด้วยชองโมบิอุสชิโฮ ฟิลิปดูเย่รวมตัวในกลุ่มที่ชื่อว่าเลอูมาโนอิดอาโซซิเอถ้าอ่านตรงไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ คำแม่งยากจริง มันเป็นนิตยสารใต้ดิน เต็มไปด้วยการเล่าเรื่องแบบการ์ตูนไซไฟ แฟนตาซี และก็มีความ erotic แหวกแนวด้วยภาพประกอบสุด dark และบางส่วนก็มีปรัชญาลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ จนวันหนึ่งมีบรรณาธิการชาวอเมริกันหนึ่งคนของสำนักพิมพ์ National Lampoon ที่มีนามว่าลีโอนาร์ดโมเจลเขาได้บังเอิญเจอกับเมตานเออร์ลอง และเขาก็ชอบมันมากๆ จนได้ซื้อลิขสิทธิ์และตั้งชื่อใหม่ว่า Heavy Metal เป็นชื่อที่ล้อไปกับกลิ่นอายของวัฒนธรรมชาวร็อก และภาพลักษณ์ที่ดิบ แรงและก็ไซไฟ เนื้อหาของ Heavy Metal ยุคนั้นเนี่ย เกี่ยวกับไซไฟแบบดิสโทเปีย แฟนตาซี สตีมพังก์มีความรุนแรง มีความ erotic รวมถึงมีเนื้อหาด้านจิตวิทยา ปรัชญา และก็ความตาย ซึ่งถ้าบอกแบบนี้มันก็ดูเป็นนิตยสารที่ไม่ได้เหมาะกับเด็กนัก มันจึงเป็น comic ใต้ดินที่เปิดโอกาสให้กับศิลปินได้เล่าเรื่อง dark ๆมากขึ้น
Columbia Pictures presents Heavy Metal. A trip.
จนช่วงปี 1981 จากการ์ตูน comic ในนิตยสาร ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นแอนิเมชันกลายเป็น Heavy Metal The Movie Anthology เรื่องแรก ๆ ที่เป็นการ์ตูนสำหรับผู้ใหญ่ที่ถือว่ามีองค์ประกอบการเล่าเรื่องที่สุดล้ำภายในยุคนั้น เช่นไซไฟดิสโทเปีย ภาพแฟนตาซีเหนือจริง เพลง Rock and Roll รวมถึงฉากนูดและฉากต่อสู้ที่โหดเหี้ยม ทั้งหมดเล่าในรูปแบบ Anthology Film ตอนเดียวจบรวมตอนสั้นกว่า 10 ตอนหลังจากที่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ตัวผมเองก็ได้ลองหาดูใน YouTube เหมือนกัน ต้องบอกเลยครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับเด็กมากนัก และก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมพอสมควรเลย อย่างฉากที่มีมนุษย์ต่างดาวนี่ครับที่เขาใช้เหมือนจมูกไปดูดผงขาวบางอย่างขึ้นมา ซึ่งมันก็สื่อได้ถึงสารเสพติดบางประเภทเหมือนกัน แต่โดยรวมเนี่ยถ้าเราได้ใช้วิจารณญาณในการดู ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่น่าสนใจ และก็มีโทน art ที่สวยงามโดดเด่นเลยครับ ในยุคหลังๆที่พวกเราโตขึ้นเนี่ยก็เห็นการ์ตูนแนวๆนี้เยอะขึ้น อย่างเช่น Rick and Morty หรือ BoJack Horseman ที่ target เขาก็ค่อนข้างเอนไปทางผู้ใหญ่ซะมากกว่า ด้วยเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นกัน แต่กลับไปที่ยุคนั้นครับ เสียงของคนดูเนี่ยค่อนข้างแตกเป็นหลายแง่เลยทีเดียว เพราะมีทั้งฝั่งที่ชื่นชม ยกให้เป็นการ์ตูนสุด cult ชื่นชมในความกล้าในการเล่าเรื่อง แต่กลับกันทางฝั่งอนุรักษ์นิยมก็มองว่าเนื้อหามันดูหยาบโลนเกินไป และมองว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของโลกการ์ตูน สาเหตุที่เราต้องพูดถึง Métal Hurlant แล้วก็ Heavy Metal เนี่ยครับ เพราะ 2 สิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจสำคัญทำให้เกิดซีรีส์อย่าง Love Death Robots เกิดขึ้น เพราะในช่วงประมาณปลายยุค 2000 มีผู้กำกับคนหนึ่งที่ชื่อเสียงไม่ได้ดังเท่าไหร่ นั่นก็คือ david fincher ไม่รู้จักเลย เขาได้เริ่มสนใจโปรเจกต์ Heavy Metal ครับ ประมาณปี 2008 เป็นปีที่เขาประกาศร่วมมือกับ tim miller เรามักจะรู้จักเขาในนามของผู้สร้าง Deadpool เวอร์ชันภาพยนตร์ ไปจับมือกับเจ้าของลิขสิทธิ์ Heavy Metal ณขณะนั้น เพื่อทำการรีเมค Heavy Metal ฉบับแอนิเมชันกลายเป็นภาพยนตร์ขึ้นมา ซึ่งระหว่างนั้นโปรเจกต์นี้เคยเกือบจะได้สร้างจริง ภายใต้สตูดิโอใหญ่ๆ อย่าง Paramount หรือ Columbia Pictures แต่ต้องล่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะค่ายหนังมองว่าเนื้อหาดูแรงเกินไป และก็ขายยาก โปรเจกต์นี้ถูกพับไว้อยู่นานหลายปีครับ จนทั้งฟินเชอร์และก็มิลเลอร์เนี่ยหนีไปทำงานอื่นจนประสบความสำเร็จมาแล้วหลายเรื่อง พวกเขาเลยรวมตัวกันนำไอเดียของ Heavy Metal Remake ไปเสนอกับ Netflix เพื่อนๆคิดว่าถ้าตัวเองเป็น Netflix ตอนนั้นจะตอบตกลงหรือปฏิเสธครับ ใช่ครับ Netflix สนใจ แต่เขาบอกว่าเราสนใจนะ แต่ขอเป็นซีรีส์แทนหนังได้หรือเปล่า จนในปี 2019 โปรเจกต์ที่เคยติดหล่มมานานกลายร่างมาเป็นซีรีส์ใหม่ ในชื่อว่า Love Death Robot แบบที่เรารู้จักกัน ซึ่งรากฐานของคอนเซปต์โปรเจกต์นี้เนี่ย ก็ยังคงเป็นธีมเดิมครับ คือการรวบรวมเรื่องสั้นแอนิเมชันไซไฟแฟนตาซีต่างๆ แต่มีธีมที่ครอบไว้ให้เข้ากับยุคสมัย และ3 keyword สำคัญที่ต้องมีไว้ก็คือ ความรัก ความตาย และก็เทคโนโลยีหรือหุ่นยนต์ โปรเจกต์นี้น่าสนใจหลายอย่างด้วยกัน คือ มีความหลากหลายทั้งด้าน genre หรือแนวของเรื่อง ทั้งไซไฟ สยองขวัญ ดราม่า รวมไปถึง comedy มีความหลากหลายทั้งในแง่เทคนิคการเล่าเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น 2D 3D Motion Capture สไตล์เหมือนจริง หรือแอนิเมชันเมะญี่ปุ่น แบบไหนก็ได้ทั้งนั้น แม้ว่าภาพรวมซีรีส์เนี่ยจะถูกดูแลโดยสตูดิโอใหญ่ของ tim miller ที่มีนามว่า Blur Studio แต่เรื่องแต่ละตอนเนี่ยจะถูกผลิตโดยสตูดิโออิสระมีทั้งเล็กทั้งใหญ่จากหลากหลายประเทศทั่วโลก มีโอกาสเล่าเรื่องในแบบของตัวเอง ในยุคที่คนปรับตัวกับการดูซีรีส์มากขึ้น แต่เป็นการดูแบบเรียงตอนต้องลงทุนกับตัวละคร ผูกพันกับพล็อต แต่การที่ Love Death Robots โผล่มาพร้อมกับคอนเซปต์ Anthology จึงมีความท้าทายประมาณหนึ่งครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเหตุผลสำคัญที่ Netflix สนใจโปรเจกต์นี้เป็นพิเศษ เพราะมีซีรีส์รุ่นพี่อย่าง Black Mirror ที่เล่าเรื่องแบบ Anthology เช่นกัน และมันก็ประสบความสำเร็จมากมาย แล้ว Anthology คืออะไร ทำไมต้องเป็นคำนี้ ความหมายของ Anthology ก็คือการรวบรวมผลงานหลายชิ้นที่มีธีมบางอย่างร่วมกันเล่าแบบแยกกันจบในตัวเองทุกตอน ตัวอย่างเช่น Black Mirror Love Death Robot Twilight Zone หรือถ้าใกล้ตัวหน่อยอย่างฟ้ามีตา ผมก็คิดว่ามันเป็น anthology เหมือนกัน เกิดทันกันหรือเปล่านะ ถ้าไปดูรากศัพท์ของคำว่า anthology เนี่ย จากภาษากรีกโบราณ เป็นคำว่า anthologia แปลตรงตัวได้ว่า a collection of flowers หรือช่อดอกไม้นั่นเอง นักกวียุคโบราณ ใช้คำนี้เพื่อเปรียบเทียบแต่ละบทกวี แล้วรวมกันเป็นช่อเหมือนช่อดอกไม้ รวมไปถึงซีรีส์ Love Death Robot ด้วยเช่นกัน แต่จะยกเว้นเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่อง Three Robots ที่เราเห็นกันจากซีซั่น1และมาโผล่อีกตอนในซีซั่น3ที่มีเนื้อหาเชื่อมโยงกันนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาชวนคุยกันในบางตอนที่ผมรู้สึกว่ามันยังน่าจดจำและก็น่ามาคุยกันครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกครับ กับเรื่อง Beyond the Aquila Rift แอนิเมชันไซไฟสั้นๆครับ ความยาวประมาณ 17 นาที สร้างจากทีมสัญชาติฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Unit Image เรื่องนี้มันก็มีประเด็นหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจครับ ผู้แต่งเรื่องนี้เป็นผู้เขียนเดียวกันกับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมาก เคยทำคลิปพูดไปแล้วด้วย นั่นก็คือเรื่อง Zima Blue ทำให้โทน message ของเรื่องเนี่ยมันดูคล้ายๆกัน คือมีความพูดถึงปรัชญา พูดถึงความเดียวดาย แล้วก็การค้นหาความจริงที่มันลึกซึ้ง อีกอย่างที่น่าสนใจคือเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยครับไม่มีการใช้ motion capture เลย เหล่าทีมงานในสตูดิโอเนี่ยทำการ animate โมเดล 3D ทั้งหมดด้วยตัวเอง อย่างตัวละครเกรตาเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมเยอะมาก เพราะมันสมจริงเหลือเกิน แต่ที่เรื่องนี้เล่าเรื่องแบบสมจริงได้ขนาดนี้เนี่ย เพราะทีม Unit Image เชี่ยวชาญด้านการทำ Cinematic Game Trailer อยู่แล้ว เคยทำให้กับทั้ง Assassin's Creed Far Cry รวมไปถึง God of War ด้วย Beyond the Aquila Rift เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยานขนส่งอวกาศลำหนึ่ง มีกัปตันที่มีชื่อว่าทอม ทอมตื่นขึ้นมาพร้อมกับลูกเรือบางส่วน แล้วก็พบว่าเขาไม่ได้ลงจอดตามจุดหมาย แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้น คือเขาได้พบกับเกรตาหญิงสาวที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วย เรื่องราวก็เป็นไปได้ดีครับ ทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วเรื่องทั้งหมดก็เฉลยว่าทอมและลูกเรือไม่ได้ลงผิดพิกัดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่หลุดไปไกลจนกว่าจะกลับมาได้ เกรตาและเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเจอเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพจำลองที่สร้างขึ้น โดยสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายกับแมงมุม มันได้สร้างภาพลวงตาเหล่านั้น เพื่อปลอบทอมไม่ให้จิตใจเขาชำรุดไปมากกว่าเดิม ถ้าได้รู้ความจริงว่าเขากำลังตายไปช้าๆในซากยานอวกาศที่ไร้ใครเหลียวแล แต่สุดท้ายเรื่องก็เล่าเหมือนกับว่าทอมจะรับความจริงไม่ได้ และกลับเข้าไปที่ simulation นั้นอีกรอบหนึ่ง ประเด็นสำคัญของเรื่องเนี่ยมันล้อกับปรัชญาอย่าง Plato Allegory of the Cave ถ้ำของเพลโต หรือหนังอย่าง The Matrix ที่ถามเราว่าเราจะอยากอยู่ในโลกปลอมๆ หรือโลกความจริงที่มันโหดร้าย มาดูอีกเรื่องที่น่าสนใจและผมก็ชอบมากไม่แพ้กันครับ คือเรื่อง The Witness The Witness มีความยาวเพียงแค่ 10 นาทีต้นๆ ครับ เป็นแอนิเมชันที่เล่าแนวจิตวิทยา cyberpunk ด้วย art direction ที่มันเฉพาะตัว เรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมในตึกฝั่งตรงข้าม และฆาตกรกำลังมองเธออยู่ เธอหนีลงไปในถนนครับ แล้วก็รีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตผ่านพื้นที่ต่างๆ ในโลก cyberpunk ขณะที่ชายผู้เป็นฆาตกรเนี่ยตามไล่ล่าเธออย่างไม่ลดละ แต่ตอนจบก็เฉลยเราเห็นว่าชายที่วิ่งตามเธอก็คือเธอนั่นแหละ เมื่อเธอฆ่าเขาเธอก็กลายเป็นคนใหม่ และการฆาตกรรมก็เกิดขึ้นมาอีกครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จบ เรื่องนี้มีจุดหลายอันที่น่าสนใจครับ สไตล์ Art Direction ที่มันคล้ายกับ Spider-Man Into the Spider-Verse มันมาจากผู้กำกับของเรื่องนี้ครับ เขาเป็นอดีต Art Director ของ Spider-Man Into the Spider-Verse ด้วย และเรื่อง The Witness อันนี้ครับ คือผลงานแรกที่เขากำกับ แล้วก็ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ได้สร้างจากเรื่องสั้นที่มีอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งแอนิเมชันเรื่องนี้ใช้เทคนิคหลายอย่างเข้าผสมด้วยกัน อย่าง motion capture รวมไปถึงการ paint texture แต่ละเฟรมเนี่ยด้วยมือ พอพูดถึง The Witness แล้วอีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ คือเรื่อง Hibaro Hibaro กำกับโดยผู้กำกับเดียวกันกับเรื่อง The Witness ครับ ซึ่งถือได้ว่าทำออกมาได้ดีทีเดียว เนื้อเรื่องคร่าวๆของ Hibaro คือมีกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งแต่งกายเหมือนเป็นอัศวินยุคกลางช่วงๆนั้น ได้เข้ามาในพื้นที่ป่าแห่งหนึ่ง และพบกับไซเรนสาว ไซเรนก็คือสิ่งมีชีวิตในตำนานอันหนึ่งครับ ที่จะไม่สามารถพูดได้ แต่เสียงของเธอสามารถฆ่าคนได้ในพริบตา และตัวไซเรนสาวปกคลุมด้วยทองและก็อัญมณีครับทำให้เป็นที่หมายปองของทหารเหล่านั้น ด้วยพลังของเสียงของไซเรนทำให้ทุกคนตายหมด ยกเว้นอัศวินหูหนวกที่เขาไม่ได้ยินเสียงเธอ และจุดๆหนึ่งครับไซเรนสาวก็ได้หลงไหลไปกับอัศวินหูหนวกผู้นั้น และตัวเขาเองก็หลงไหลในเธอด้วย เพราะเธอดูมีค่า และก็เป็นสิ่งที่โลกนี้หาไม่ได้แล้ว และสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าความรักจะกลับกลายเป็นการล่าแทน สิ่งที่ดูฉลาดและก็น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างแรกคือการเล่าเรื่องผ่านภาพเป็นหลัก เพราะไม่ได้มีบทพูดอะไรที่มันสำคัญมากนัก ทั้ง visual และ sound design เนี่ยทำออกมาได้ดีเยี่ยม อีกเรื่องคือใจความของเรื่องครับ ที่เราสามารถตีความได้ว่าเรื่องจะสื่อถึงยุคล่าอาณานิคม พวกอัศวินก็เปรียบเสมือนอำนาจที่พยายามแย่งชิงทรัพยากรบางอย่าง ตัวไซเรนสาวก็ถูกแทนภาพของทรัพยากรธรรมชาติที่มีความงดงามนั่นเองครับ เรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ คือเรื่อง Bad Traveling นอกจากเนื้อเรื่องที่มีความสนุกแล้วเนี่ย จุดที่น่าเล่าก็คือ เรื่องนี้กำกับโดยคนสำคัญของ Project Love Death Robots นั่นก็คือ david fincher นั่นเองครับ เป็นการร่วมมือกับ Blur Studio ของ tim miller เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือโจรสลัดครับ ที่ได้เผชิญกับปูยักษ์ใต้ทะเล ความพิเศษของปูยักษ์ตัวนี้คือ มันสามารถพูดได้ผ่านศพของมนุษย์ และมันก็สร้างข้อตกลงบางอย่าง ให้พามันไปที่เกาะที่มีผู้คนแลกกับการไว้ชีวิตคนบนเรือทำให้มีการโหวตเกิดขึ้นครับ ว่าจะทำตามปูเพื่อรักษาชีวิตตัวเองไว้ หรือจะเสี่ยงชีวิตตัวเอง เพื่อช่วยคนหมู่มากบนเกาะ และเกมจิตวิทยาก็เริ่มต้นขึ้น ประเด็นของเรื่องก็มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจครับ เป็นเหมือน moral dilemma ว่าจะเลือกอะไรระหว่างจริยธรรมและการอยู่รอด ถือได้ว่าเนื้อเรื่องดำเนินไปได้อย่างเข้มข้นเลยครับ ภายในเวลาสั้น ๆ ประมาณ 15 นาที เป็นอีกเรื่องที่แนะนำให้ดูกันมาก ๆ ณ ปัจจุบันที่ผมได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ Love Death Robot ก็ on air ไปแล้วถึง 3 ซีซั่น ซีซั่น4เนี่ยเขาก็ประกาศวันฉายมาแล้ว ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามพร้อมกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับครับว่า Love Death Robots มันอาจจะไม่ใช่ anthology ที่ทำให้ผมอินได้ทุกตอน และก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็คงคิดแบบเดียวกัน มีทั้งตอนที่ชอบ และตอนที่ไม่ชอบ แต่ที่ผมว่าเจ๋งก็คือทุกตอนมันทำให้ผมรู้สึกถึงบางอย่าง เกิดคำถามคิดต่อยอด ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่มีความกล้าและบ้าพลัง เป็นเหมือนสนามทดลอง มันแค่เล่าเรื่องให้มันจบ แล้วปล่อยให้เราเดินต่อไป ไปเจอกับเรื่องใหม่ๆ ที่มันไม่เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามมาคอมเมนต์ถามไถ่ ยังไงก็ยังทำช่องอยู่นะครับ แค่ช่วงก่อนหน้านี้ทิ้งห่างไปพอสมควรก็ขออภัยด้วยครับ ฝากติดตามคอนเทนต์ต่อไป แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ